ค่ะวันนี้คึกคักหลายพื้นที่เลยนะคะ
ครับ
อย่างที่จังหวัดตรัง ที่ร้านชัยรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ บริเวณถนนกันตังเขตเทศบาลนครตรังนะคะ มีทั้งของที่เป็นโคมประดับ หรือว่าจะเป็นของที่ใช้ในวันตรุษจีนต่างๆอะค่ะ วันนี้คนมาซื้อกันเยอะมาก โดยที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการทำขนมเข่งรูปครอบครัวหมู เป็นชุดพ่อแม่ลูกนะรวม ห้า ตัว เอามาทำขายด้วย ราคากล่องละ หนึ่งร้อย บาท ลูกค้านี่บอกว่าจองกันแน่นขนาดเลยค่ะ นี่น่ารักเนาะ
ครับ
เป็นขนมเข่งนะคะ ทางเจ้าของร้านก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือด้วยความที่เขาบอกว่าบางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยากซื้อที่เป็นหมูจริงๆ เขาก็เลยบอกว่างั้นเอาเป็นหมูที่เป็นขนมเข่งนี้ละกัน
อืม
เป็นหมูเหมือนกัน
ครับ
ทำอะไรก็จะได้หมูหมูนะคะ เนี่ยน่ารักมากแล้วก็ขายไม่แพง วันนี้ยอดจองเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อย กล่อง มีพ่อค้าแม่ค้าที่มารับไปขายต่อก็มีเยอะเลยค่ะ
แล้วปีนี้มีขนมเข่งหมูผลิตออกมา
ขนมเข่งหมูยังผลิตเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รับออเดอร์เพิ่มจากทาง Facebook อะค่ะ เพราะว่าออเดอร์จากกลุ่มลูกค้าเดิมจากปีที่แล้วมีอยู่แล้ว แล้วทีนี้ลูกค้าใหม่ที่เขารู้อะเขาก็จะติดต่อมาทาง Facebook สั่งมาทาง Facebook โดยตรงทางแชทหรือก็โทรศัพท์มาค่ะ
ปีนี้ผลิตขนมเข่งหมูสักประมาณกี่ลูกอะ
ร้อยกล่องค่ะหนึ่งร้อยกล่องเท่าเดิมที่ที่เราทำไว้สต็อกไว้คือร้อยกล่องที่คิดไว้ต้องต้องส่งลูกค้าต่างจังหวัดด้วยค่ะ
มีเพิ่มไหมคะ
เพิ่มนี้ยังเขาขอเพิ่มแล้วยังดูกำลังของเราอยู่เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าสนใจจะทำขนมเค้กลูกเล็กเยอะปีนี้ลูกใหญ่อ่ะ หงทำห้าร้อยกิโลลูกเล็กหนึ่งพันกิโลแล้วตอนนี้พันห้าร้อยกิโลแล้ว
โอ้ยน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชม
แล้วปีนี้
แล้วก็เก็บไว้ได้หลายวันด้วยนะคะเนี่ย เก็บไว้ได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ
โอ้โฮ
เนื่องจากไม่ได้ใช้สารกันบูดนะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่เคยซื้อเมื่อปีที่แล้วก็มาสั่งซื้อซ้ำ จนตอนนี้เขาบอกปิดการขายแล้วค่ะ เพราะว่าทำไม่ทัน หันมาทำขนมเข่งแบบธรรมดาที่มันใช้เวลาน้อยกว่า เพราะว่ากว่าจะปั้นตัวหมูได้แต่ละตัวใช้เวลาหน่อยนะคะ
ใช่ ก็เป็นงานประณีตอยู่นะ
เออ
ดีกว่าหนมเข่งที่แบบใส่ในเข่ง ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบตองเหรอ
ค่ะ
แต่แบบเนี้ยคือมันเป็นงานประณีตไงคุณผู้ชม
เนี่ย น่าทานมาก กลายเป็นว่าลูกค้าติดใจ
กินเลย โอ้ อยากกินเลยอะสั่งทันไหมเนี่ย
อืม <chuckles>
<chuckles>